พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับณัฐวัฒน์ สุขสายชนนะครับบริษัท SANKO ไดแคสติ้งประเทศไทย เราทำชิ้นส่วนยานยนต์ผ่านมาในรอบปีที่ผ่านมา ปีนี้ quarter แรกเป็นตามแผนแผนที่เราตั้งเป้าว่าเติบโตจากปีที่ผ่านมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นไปตามเป้า ส่วนใน quarter ที่สองคาดว่าไม่แตกต่าง หรืออาจจะดีกว่า quarter แรกสำหรับในสถานการณ์แบบนี้เรื่องการทำธุรกิจเนี่ยการควบคุมต้นทุนหรือการเพิ่มประสิทธิภาพของบริษัทเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นแผนการลงทุนปีนี้เราอาจจะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะช่วงปลายปีนี้อาจจะมีการนำเข้าเครื่องจักรเป็นเครื่อง die casting พร้อมระบบ automation นะแต่ว่ายังเป็นการลงทุนเล็กๆเพราะเราดูจากสถานการณ์แล้วยังไม่อยากที่จะเสี่ยงธุรกิจทั้งปีเนี่ยเราวางเป้าว่าจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีที่แล้วเราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้าน ปีนี้ก็คาดว่าไม่ต่ำกว่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านสำหรับยอดขายนะฮะ Margin Net Profit อยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไปตามแผนสำหรับปีหน้าเนี่ยเราอาจจะมีการลงทุนแต่ก็ต้องดูขอดูสถานการณ์ว่าเอื้ออำนวยไหมเป็นคำถามยอดฮิตนะฮะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์มันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่ามีผลกระทบผมไปหลายๆที่เจอบ่อยมากเรื่องคำถามรถ อี วี ที่เข้ามาจะกระทบต่ออุตสาหกรรมของเราหรือเปล่าอันนี้ผมว่าแล้วแต่นะว่าบริษัทนั้นได้เตรียมพร้อมต่อรับสถานการณ์หรือเปล่าถ้าเตรียมพร้อมอย่างดีนะปัจจัยพวกนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นปัญหาเรายังคิดว่าเรายังสามารถเติบโตได้ตามแผนที่เรากำหนดแต่ยังยืนยันว่าSANKOและฝ่ายบริหารและรวมทั้งพนักงานของเรามุ่งมั่นที่จะทำสินค้ามุ่งมั่นที่จะให้บริษัทเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปแผนขยายการลงทุนเนี่ยมันก็มีฮะเพราะว่าออเดอร์เราเนี่ยที่ on hand และที่จะมีในอนาคตเนี่ยมันมีมารออยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราระมัดระวังในเรื่องการลงทุนแต่ในเรื่องการลงทุนในอนาคตยังมีแน่ๆก็อยากฝากนักลงทุนทุกท่านนะฮะที่สนใจในหุ้นSANKOเชื่อได้ว่า ratio ต่างๆอัตราในเรื่องของทางด้านการเงินของเราดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะได้ของงบ การเงินนะฮะที่เติบโต แล้วก็หนี้สินที่ลดลงจะเห็นว่าเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้น เทียบกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีณปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนท่านใดที่ถือหุ้นSANKOก็ขอให้ถือไปยาวๆนะเพราะเราถือเป็นหุ้นยั่งยืนเราจะมีการปันผลขอให้ติดตามครับยินดีได้เลยฮะว่าเรายังต้องเติบโตไปตลอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ